โอเคครับผมขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่านอยู่กับช่องอินนาวันกับเอ่อ Need for Speed Unbound กับ part ที่กูลืมเหมือนกันว่า part ที่เท่าไหร่แล้ว แต่ง Evo กันดีกว่าวันนี้ Evo X X บอโซ อะไรวะ ที่ใส่เครื่องซูบารุ แม่งเลยน่าสนใจ กูขาดใจเสียงรถเสียงรถไฟฟ้าเสียงรถไฟฟ้าแล้วมี ไอ้นี่ได้ยังไงวะกูก็งง เออถ้าคิดแล้วก็สงสัยทำมากัน มา มาดูกันว่า Evo คันนี้จะแต่งแล้วจะเป็นยังไงนะแต่คันนี้น่าจะแต่งกึ่งๆน่าจะเป็นคันนึงที่แต่งกึ่งๆแต่คันนี้น่าแต่งกึ่งแบบกึ่งดินมั้ง เดี๋ยวดิรอดูต่อไป โอ้ใส่สวอตซูเปอร์ชาร์นี่แรงกว่าสังงั้น แรงคนละแบบอันนี้มัน ค่าเอ้ย top speed สูงกว่าอาศัย turbocharger แล้วกันทั้งนั้นอ่ะ อืมอาจจะเป็นเรื่องผลตรงนี้ก็ได้ ช่วงล่าง ปกติแล้วกันเออเผื่อแบบลงดินให้ดีหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวลงดินเดี๋ยวจะเหมือน เอ็น เอส เอ๊ะไม่ใช่ เอ็น เอส เอส สองพัน เอส สองพัน ญี่ปุ่นกระบาลเลย ลงดินที่จะแบบชี้หายกูจะรอดไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเออ อืม ใส่แบบกึ่งๆไปเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องใส่ยางแบบดิฟเดิฟอะไรวะเนี่ยปีพิเศษหรอก แต่ไปเหมือนเดิม อ่าเกียร์ โอ้คันนี้คันนี้ใส่ไม่เยอะแฮะไปสามสามสามหนึ่งเอง ผมไม่ใส่ เออมันมันเริ่มต้น S พัทเองนะถ้างั้นอ่ะ อืมใช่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  โอ้ถ้าลด downforce หน่อยนี่ ได้เลย ตัดไป อืมมาที่ จูน จูนยี่สิบ downforce กูปรับเป็น S เลยแล้วกันนะกันนะ <laughs> เออ สไตล์ดูอ่าเป็น เอส เอฟ แอล เอ ว่ะ Street Fight Los Angeles อืม Speed Hunt เวลไซเอ๊ะไม่ใช่เวลไซเหรอใช่ใช่ปะ เวลอาร์ตหรอ ไม่รู้อะกว่าถูกปะวะเชื่อแต่แต่พานี้สวย ปรับก่อน เอ๊ะ ปรับก่อนประมาณนี้อ่ะแล้วก็ อย่างนี้แล้วกัน ล้อมันเอาช่างมัน มาแต่งกันเลยดีกว่ามา ถอดกระชนกูเก่าแล้วต้องมา อุ้ยเอ้ยนี่สวย เออ ต้นต่างกันไม่มากเท่าไหร่เนี่ยว่ะ แค่นี้มีกระต่อยนึง นี่เป็นไงวะ อ๋อแบบนี้เออก็สวยนะ ถอดกระโปรงไปเลยเหรอโอ้ โหท่าล่ะ ดูไฟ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 ใส่ของอันนี้แล้วกันเออ นี่คือเออไม่ใช่ลิ้นกันอันนี้กันคีบกันคีบกันอ่าคีบคีบคีบ คีบเหรอ คีบคันนี้ใส่แปลกๆว่ะเชี่ย เออ คีบคันนี้ใส่แปลกๆว่ะไม่เอาแล้วกันทั้งนั้นอะ อ่าลิ้นหน้าลิ้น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 อะไรของมันเดียว what the เชี่ยมันติดเยอะจังวะ อืม ใส่นี่เลย เออ วี อาร์ ทีนี้ต่อไปก็มาโปง โอ้โห ถอดอย่างนี้เลยเหรอ อืม จริงๆนะ ไอของ Street Fight สวย เออคันนี้มันไปไปมามาแต่ง มันผสมระหว่างความที่มันดิบๆกับความที่มันรีบๆหน่อยๆอ่ะเออ ดูดิ กระจกนี้ไปเลย อ่าโอ้ อันนี้เลย Street Fight ต่อไปก็เอ่อตรงนี้ก็โอ้โหของร้าน ของของมอสแม่งไอ้นี่วะ โอ้โห what the fuck อืม Street Fight สวย เอออันนี้มันดูโป่งแบบ ป่องมาหน่อยแต่มันก็สวยอ่ะ อุ้ยอันนี้ เอ้ยอันนี้เอ้ยอันนี้โอเคนะแบบเนี้ย ใส่ดี เออ ไฟอันนี้แล้วกันเออ สวยกว่า โอเค กันชนหลัง what เออใส่แบบนี้มันดูลอยเลยนี่ว่ะ ต้องใส่กันชนหลังอย่างนี้ เชี่ยของอันบาวนี่ของตัวมอสเองแม่งตัดอย่างนี้ไปเลยเหรอ เอออันนี้ดีกว่าทั้งนั้นอะ แล้วก็อันนี้ก็ถอดไปเลยทั้งนั้นอะ เอ้ยเดี๋ยว แล้วก็ ท่อโอ้ย diffuser ทำไมข้างหลังมันดูโหดจังวะ ตอนแรกว่าเรียบๆอยู่เลยแต่ดูข้างหลังนี่คือแบบโอ้โห what the fuck โอ้โหมีท่ออย่างนี้ด้วยเหรอ อ่ามันคือท่อเอียงวะเนี่ยกูเอาแล้วกัน กูกูกูเริ่มแปลกๆแล้วว่าทำไมท่อเป็นอย่างนี้วะเออเอาแล้วกัน เห็นมันแปลกดี อ่าป้ายทะเบียนคือขี้เกียจเปลี่ยน สปอยหรือ สปอยหรือนี่เอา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  อันนี้แล้วกัน เออ หมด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  โอ้โหนี่ก็จมไป ประมาณนี้ เออ ดูลายดีกว่าคันนี้แต่งลายอะไรได้บ้างอุ้ยอันนี้สวยมาแล้วก็สวยแล้วอ่ะเชี่ย กูต้องเลือกอะไรได้ไหมเอาอันนี้เลยได้ไหม โฟสตีดดีกว่าชีด เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ เดี๋ยวดูนี่ดิ โอ้อันนี้มาอันนี้เลยดีกว่า เอ้ยอันนี้ก็สวยนะ ดูอันนี้ดิ โอ้อันนี้ก็ดูคลีนไปเลยเว้ย ลายมันอะดูคลีนแต่อาจจะเยอะหน่อย อย่างลายนี้ก็บอสในโพสตี โห ผมว่านะ เอาอันแรก อันแรกสวย หลังจากที่เราปฏิปต่อได้แล้วถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนล้อแม็ก ขอทำหกอะไรวะเนี่ย อือหือ บี บี เอส บี บี เอส เลยแล้วกันทั้งนั้นไม่ต้องเลือกเยอะเลยโอ้โห ยี่สิบไป ที่เหลือไม่ต้องเปลี่ยนขี้เกียจ โอเคนี้ก็จัดแลมโบมาให้อยู่แล้วก็เลยแบบเออไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ ยี่สิบไป นี่ขอบปะ อ่า ไม่ดิ อ๋อ อันนี้อันนี้ต้องดำ ส่วนอันนี้ก็ มันออกเขียวๆเหลืองๆอะเนาะ อืมไม่ใช่หลีกดีกว่า เออประมาณนี้ละกันปะ เอ้ยเดี๋ยวลืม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  ลืมนิดหน่อยลืมเอฟเฟกต์ อันนี้ใช้ของอันนี้แล้วกัน ไอ้ปีกไปไหนวะ หรือมันตัดปีกไปวะ เอออย่าบอก อย่าบอกมอสตัดปีกไปอ่ะ ว่าชัวร์เลยไม่นะ โอซายอยากดูแบบปีกเท่ๆอะไรอย่างงี้แม่งเอ้ย แซด ต่อไปก็ไม่ต้องซีเรียสไปแบบเรื่องเสียงเครื่องยนต์เลย ประมาณนี้ อ่าไปไหนก็ดี S โอเคสติตรงนี้ โอ้นึกว่ามีอย่างอื่นแบบดูแลดูแลกรีดล้อมั้งกันนะ ไป อือหือ อุ้ยเชี่ยซอรี่ แม่งชนไปเลยเมื่อกี้บ้าเลย อุ้ย มา เราต้องลงไปข้างล่างก่อนเนาะ ลงไปได้ไหม ลงได้นี่หว่า อึส ไป ลงไปทางล่าง นี่เป็นครั้งแรกที่รีวิวรถที่ไม่ใช่ S พัท ในเริ่มต้นด้านเป็น S ธรรมดา มา ดูซิจะเป็นยังไง เอ้าออโต้ว่าว อีกแล้ว อืมขยันออกตัวว่าวนะกูเนี่ยจะว่าไป เอ้าใครแหกไปอีกหนึ่งอันนั่นน่ะ อันนี้ในกรณีเครื่องเดิม โดด เฮ้ยจำได้ด่านนี้มันลงดินเยอะอยู่ อืมเสียงระโบนี่ลั่นจังวะ รอบที่สอง ไป หืมรอกันหน่อยดิเฮ้ย ไป โดด อืมกำลังไล่กวดลัมโบอยู่ ตอนนี้แซง เฮ้ย อืมลัมโบแม่งเอาอ่ะนี่ไง เฮ้ย เชี่ยต่างคนต่างไม่ยอมว่ะเฮ้ย นั่นแหละฮะตามระเบียบ แหก เฮ้ยโอ้โห ไล่ติดหนักมากแม่ โอ้ลมโบแม่งไล่กวนหนักจริงรอบนี้ เย้ เรียบร้อย อ่า จบไปหนึ่งด่าน และ แล้วก็หนีตำโอ้ ใช่ หนีตำรวจ ก็แดมไอ้เฮียตำรวจสองคันเลยเหรอวะจริงปะเนี่ย
Reinforcements are coming.
ดูซิเราจะสามารถจุกมันได้หรือไม่ขนาดนี้ โอ้โห เหมือนจะหนีไม่พ้นด้วยหน้านี้ วิเนิน โจด แดมมันตามมาได้ด้วย
All units, this is dispatch. Go get them.
อ้าว มิติใหม่ในการขับนะนี่ไงเออเออ
Reinforcements almost there.
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออ อะไรของมันวะเนี่ย ไม่ ไม่ โอ้โหกูจะหนีพ้นไหมเนี่ยวันนี้ อุ้ย เริ่มจะเออหือไม่พ้นแล้ว กูสาจะพ้นเลยนะ มา อยากเสียวแล้วก็ตามมา อือหือไม่ใช่มานะกูเนี่ยเสียเวลา โอ้ โหลงมาเพียบเลยทีนี้
Reinforcements are very close. Stay with them.
โอ้โห กูดามมาแทบตลอดเลยอ่ะ
You're authorized to take this driver out.
จะอย่างงี้ใช่ไหม ได้ จะอย่างงี้ใช่ไหม โอ้ยติด แปม เออคุณจะบ้าตายแล้ววัน มีฮอมาผสมลงด้วย ชีวิต โดนไปเลย อื้อ มันยังเห็นอยู่อีกเหรอ
Do not let that perp get away! Spike strip up ahead should stop this perp.
ไอ โอ้โหหกคันเลยเหรอ
Keep chasing that suspect. Reinforcements on the way.
ไอเชียกลัวกลัวมันจะเข้าง่ายๆแหละ กูแค่จะเปลี่ยนคาร์รถอีดอก
When the hell did street racers learn to fly? Undercover is here now.
โอ้เรียบร้อย
Oh man, I don't think we've got much more left in us.
กูหนีตำรวจเพลินเลยทีนี้ไอชิบหาย โอ้โหดูดาไม่จริงใจใครสองคันอยู่ฝั่งนู้น เออ เอาทะลุ โอ้โหหวัดดี ดูดิแล้วมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆกูจะรอดเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห โหดร้ายกูมาก
Roadblock up ahead should stop this perp.
มึงจับเลยมึงจับกูเลยอะมึงจับกูเลยกูไม่หนีแล้ว กูจะบ้าตาย ถ้าจะขนาดนี้นะ คำถามคือคันนี้จะ downgrade ยังไงดี เออว่ะ ได้ได้คิดแล้วก็สงสัยว่าจะ downgrade ยังไงดีของมัน โดยการใส่เครื่องโรตารี่อย่างนี้เหรอ เสียงนี่วันมาแต่ไกลเชียว แสบดาก แต่ตรงๆนั้นมันก็ดูเหมือนรถไม่เร็วขนาดนั้นอะน่าจะเอาไป class A ก็ได้มาทั้งนั้นอะ class A ดีกว่า class A อีกแล้ว นึกไม่ออก class A ไปก่อนเออ จัดไป เป็นขั้นโปร อ่ะแค่นี้ แล้วเดี๋ยวจะไป อ่า เดี๋ยว ประมาณนี้ class A วิ่งด่านไหนได้มั่ง แป๊บนะ โอ้โห Endurance ไม่เอาเลยหนึ่งนาน โอ้โห ดีกับ Take Over เหรอ ไอ้ยา Take Over ก็ได้ทั้งนั้นอะ เออ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง อืมแต่แต่พอกลางคืนรอบนี้มืดมากมืดชิบหายอ่ะ ไป ครับ ชิวๆเพราะเราไม่สามารถโดนตำรวจไล่ล่าแล้วเพราะยีเราหายไปหมดแล้วแต่เมื่อเช้าเพราะโดนจับ แม่งเอ้ย เออ อยู่จังใส ไป มา Take over ไม่เล่นนานมาก
Check it out, check it out, listen up. Next up is the test to see who's the best. Let's see who got the whole city on lock.
What ไม่มีคนวะ
Rev up, gear up, burn out. Let's go!
เออมิกกี้กูเหมือนเหมือนไม่เห็นคนขับเลยวะ หรือกูร้อนไปเอง มาดูซิว่า Take Over ของ Evo นี่จะเป็นยังไง โอเค ผิดพลาดนิดหน่อยคงเมื่อกี้ โดด เออ สวย เฮ้ย เออ แต้ม เออ เออ ไปเลยเว้ย ไปเลย โห สวย ปั้ม ชนไปหนึ่งดอก ไปตรงนี้แปม แล้วหกตอนนี้มีหกหมื่นเหรอ โอเค โดดรอบที่สอง ไหวชิวเข้าตรงกลาง เออ เอ้าหลบทุกหลบทุกอันได้ไงวะเมื่อกี้ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้ลองนี้แล้วกัน เออ โดด เออ ไปเลยเว้ยไปเลย มาคนโดด เข้าล่องเรียบร้อย ไอ้จี้โอเคนึกว่ากูจะตกซะแล้ว แม่งไงใจคอไม่ดีเลยช็อตเมื่อกี้ไอ้บาย เอ้า มันหลบทุกอันเลยเว้ย ด้วยความที่มันเป็นรถที่มันกริดด้วยไง ก็ดันปรับกริดไว้แล้วไปเล่นอย่างนี้เออใหม่ก็ โอเค โดด final lap แล้ว ว่าจริงๆแค่นี้แต้มก็นำแล้วนะ จริงๆ เออ แต้มแค่นี้มันก็นำมานะ เออตอนนี้โดนสักที แต่ไม่รู้ว่าถ้าเล่นระดับยากกว่านี้มันอาจจะแต้มใช้เยอะกว่านี้เยอะเยอะกว่านี้อยู่แล้วแหละ แต่ก็น่าจะต้องไอ้นี่ทีละมั้งต้องลองดู เออ อ๋อโอ้ โอ้โหรอบนี้เด้งออกเลยอะไรวะเนี่ยจบกัน หาแล้วคอโบ เรียบร้อย คอมโบกูหายแล้ว กลับมาทีเหลือคูณสองอะไรวะเนี่ย โจด ไปเว้ย อืมทางนี้ไม่มีอะไร อือ เรียบร้อย อ่าฮะชนะเว้ย ก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก
Yo, that shit was tight. You did your thing out there.
มันมันกูว่ามันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะ <laughs> ปะ กลับมาดีกว่า ได้ปะ โอ้โหเอาเรื่องอยู่ ขออย่างเดียวระหว่างทางขอไม่ให้โดนส้นตีมาจากเซ็ตหย่อนะไม่เอานะเออเหนื่อย นี่แต่ครั้งนี้คือแบบว่ามึงอยากจับกูมึงจับเลยกูไม่หนีแล้ว ไม่รู้ว่ามันอัปเดตแพทใหม่แล้วแบบอยู่ดีแบบถ้าแข่งสิ่งนี้จะขึ้นอันนี้อยู่นี้คือแบบ ขึ้นเลยอ่ะคือแบบ what แล้วมันจะต่อเนื่องเรื่อยๆคือแบบโอ้โหโหดไปไหม อะไรอย่างงี้ โอ้ชิตโอ้ชิต อ้ากูกะไว้เชียว
Got another asshole driving crazy in a Mitsubishi.
อุ้ยเชี่ย
Suspect is all over the damn place.
All units, suspect last spotted at Lake Virgil.
อืมเห็นไหมแป๊บเดียวเลย
All units, be advised we're turning up the heat on this driver.
จากหนึ่งคันกลายเป็นสองคันเลยทีนี้
Hang on, reinforcements are almost there.
ไม่ได้หนีไม่พ้นแล้วทีเออ
I'll get you soon, punk.
กูเหนื่อยใจ
Try and slow him down.
อ้าว
I'll have
This is dispatch. We're sending more units.
เอ่ อ คุณพี่คุณพี่ไปทำอย่างนี้ข้างนี้เนี่ย
Mine.
อ๋อโอ เรียบร้อย
You can't outrun me, asshole.
ช่างมัน ก็คลิปนี้แค่นี้แล้วกัน <laughs> ไว้เจอกันในคลิปหน้าจะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็อ่าซูบารุเนาะ <laughs> คือรู้ตามเมื่อกี้ก็งงมากเออนั่นแหละไว้เจอกันจ้ะไปแล้ว